ดราฟมั่ว หัวร้อน ดาวตก EP สอง แล้วนะครับ ใครที่ทำตามกติกานะครับ อยากจะเล่นกับลุงก็ได้นะครับ ตาม ไอ ดี แล้วก็กลุ่มนี้เลยครับ คนที่ตั้งใจจริงก็ยินดีครับ มีหลักพื้นฐานอยู่ ห้า ข้อนะครับ ที่คนรู้กันหมดแล้วครับ เรื่องแบนตัว meta เลือกตัว flex ตัวแก้ทาง เปิดตัวฟาร์มหลังสุดไม่ต้องคุยนะครับ ถ้าใครทำได้ช่วยบอกด้วยครับ แจ้ง ไอ ดี มาเลยครับ จะต้อนรับเข้ากลุ่มแล้วก็ขอเป็นเพื่อนด้วยครับ ขอจริงๆนะครับ ประเภทคอมเมนต์ทำไม่ได้นี่ไม่เอานะครับ นี่ครับ หลักการพื้นฐานต้องรู้ตำแหน่งทั้ง ห้า ตำแหน่งนี้ก่อนว่าเครื่องหมายอะไรเป็นตำแหน่งอะไร แต่ส่วนใหญ่ครับ ไม่ก็สนใจกัน ซึ่งมีแจ้งอยู่แล้วใน อี พี หนึ่ง เรื่อง ดราฟมั่วดาวตกนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นบางคนบอกว่ายังมีอย่างงู้นอย่างนี้ ผมก็เลยนำ อี พี สอง มาโชว์ให้ดูชัดๆเลยครับว่าระบบเขาเลือกตัวเป็นอย่างไร ผมเลือกตัวอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นกรณีแบบที่ หนึ่ง ก็คือระบบเลือกให้แบบ สอง เราเลือกเองนะครับ อันนี้แบบหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Support แล้วก็เลน carry ไว้ ซึ่งผมมีแจ้งอยู่ใน อี พี หนึ่ง แล้ว แต่บางคนบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เลยโชว์ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าระบบเขาจะเลือก Support Roaming มาให้ผมทำไม <laughs> นะครับ ผมถามไปนะครับว่าระบบเลือก Support Roaming มาให้ผมด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ไม่ใช่ครั้งที่หนึ่งนะครับ มีเป็น สิบ สิบ ครั้งจนเลิกเก็บหน้าจอครับ ผมเองไม่ได้เล่น Support แทบจะไม่เล่น Support เลยนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ น้อยมากๆครับ แล้วก็เล่น carry ถึง สองร้อยเจ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ support นิดหน่อยแค่กรณีที่เรียกว่าอะไรครับ ไม่มีคนเลือกจริงๆก็เล่นให้ แต่เล่นน้อยมากครับ พูดง่ายๆเป็น main carry แต่ระบบเลือกเลนที่เราไม่ถนัดมาให้เราเล่น นี่คือปัญหานะครับ ทำให้การเลือกตัวการแก้ทางเพ้อฝันครับ เพราะเราจะได้เลนที่เราไม่เชี่ยวชาญ อย่างกรณี carry ดูนะครับ คนนี้เล่น carry แค่ สิบห้า ครั้ง เล่น mage ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ครั้ง แล้วเลือกเลน carry ไปให้เขา ก็เลือกได้แค่แวนกับยอนเป็นส่วนใหญ่มากกว่าเทลเห็นไหมฮะ ถ้าจะมาเลือกตัวแก้ทางตัวไฮยาเตะหรืออื่นๆ เพราะเขาไม่ใช่ main carry เห็นไหมครับ ระบบตั้งใจหรือเปล่า อันนี้ฝากเลยนะครับ ผมเจออย่างนี้บ่อยมากๆครับ ให้ไปอยู่ในเลนที่เราไม่เชี่ยวชาญ ใครจะเล่นเป็นฮีโร่ สิบยี่สิบ ตัวครับ แค่ ห้า ตัวเก่งๆ ก็ถือว่าน้อยแล้วครับ ยิ่งคนที่เก่งจริงๆนะครับ เขาเล่นก็ได้เป็น สามสิบสี่สิบ ตัว แต่มันไม่ใช่ในกลุ่มนี้ครับ ผลก็คือว่าผมต้องไปเล่นเลน support เนี่ยครับ เลือก support มาให้ main carry นี่เป็นการเลือกโดยระบบย้ำนะครับ ไม่ใช่มีหนึ่งครั้ง เป็นอย่างนี้หลายครั้งมากๆ ทำให้เราดาวตกรัวๆ เหมือนจงใจให้เราดาวตกครับ มาดูครับ เลนที่เป็นเลน offlane นะครับ ก็ไม่ตรง อีกเคสหนึ่งครับ เลนนี้นะฮะ คนนี้เป็นเลน carry แต่ไม่ได้เล่น carry เลยเห็นไหมครับ เมื่อกี้ฮะ เขาต้องมาเล่น carry เพราะว่าระบบเลือก carry ให้เขา ทั้งๆที่เขาไม่ได้เล่น carry เลย นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเจอครับ ระบบเลือก carry ให้คนที่ไม่ได้เล่น carry เลย แต่มาเลือก support ให้ผมเล่น ก็ต้องเล่นตามกติกาครับ บางครั้งก็ต้องยอมฝืน และก็เด็กก็มาหัวร้อนมาโทษกันโวยวายกัน เพราะว่าระบบไปโยนตัวที่ไม่ตรงกับความเชี่ยวชาญของเด็กๆให้ นี่คือปัญหาที่เกมควรจะปรับปรุงพิจารณา ถ้าใครเห็นก็ช่วยบอกนะครับ ผมเคยบอกเคยแจ้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยว่าติดต่ออย่างนี้อย่างนี้ไม่เคยโทรกลับมาเลยนะครับ ฝากทางการีนาด้วยว่ากรุณาเลือกให้ตรง อีกเคสหนึ่งครับ คือเคสที่สอง ที่มี map มาให้เราเลือกเองอย่างนี้ครับ พอเลือก map แล้วนะครับ ไม่ได้สนใจเลยว่าตำแหน่ง ห้า อันคืออะไรนี่ครับ ป่าอย่าเลือกก่อนนะ ป่าเขาก็เลือกก่อนอย่างนี้ครับ ใครที่เป็นป่าดีๆนะครับ มาเป็นเพื่อนกับลุงได้เลยครับ ที่คุณจะเลือกหลังสุดตลอดขอเลยครับ ไม่ต้องมาคุยวิธีการนะครับ เขารู้กันหมดว่าป่าเลือกทีหลัง แต่เวลาเลือกจริงๆเป็นอย่างนี้ครับ ป่าก็มาคนแรกประจำนะครับ อยากได้อะไรก็เลือก และก็นี่ครับ support มาก่อน อ่ะ อันนี้ถือว่ายังดีนะครับ แต่ที่น่าตกใจคือนี่ครับ อาญาเห็นไหมครับ แวบๆมาแล้ว อาญา support เพิ่งมาหนึ่งตัวคือโทโร่ครับ อาญากำลังจะมาอีกหนึ่งคน นี่ก็คือหลักการคิดหลักการเล่นของ แรงค์ Diamond Commander ครับ อันนี้ไม่ใช่ระบบนะครับ อันนี้ตัวบุคคล มีบุคคลอย่างนี้นะครับ เต็มไปหมด ใครที่คิดว่าตัวเองรักกติกาเคารพกติกา เล่นตามกติกา มาขอเป็นเพื่อนได้เลยครับ หรือแจ้งชื่อแจ้ง ไอ ดี มาเลยนะครับ ใครที่เก่งๆ เล่นเปิดป่าทีหลัง เล่นตามกติกา รู้ตำแหน่งต่างๆ เล่นได้หลายๆตัว ก็มา มาคุยกันครับ ไม่ต้องมาบอกวิธีการ เพราะว่าของจริงมันแก้ไขยากมาก แต่ <laughs> ก็จะให้แนวทางแก้ไขเบื้องต้นไว้นะครับ ก็คือถ้าเราเข้ามาสองคนนะครับ ให้เพื่อนเราทั้งสองคนเลือกตำแหน่งเหมือนกัน เผื่อไว้สลับกัน นี่คือแนวทางแก้ไขของผมที่ใช้ในการเล่นนะครับ ก็คือให้เพื่อนทั้งสองคนเลยครับ ที่เราเข้ามาเป็นเพื่อนกัน กรณีเล่นสองคนนะครับ ทางแก้คือต้องเล่นสองคนนะครับ และเลือกเลนให้เหมือนกัน คือทั้งสองคนเลือกเป็นเลน carry แล้วก็เลน support ทั้งคู่เลย ผมใช้วิธีการนี้ครับ แล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนถ้าระบบไม่เลือกให้เรา ลองนำไปใช้ดูนะครับ หาเพื่อนที่เล่นเลนเหมือนกับเราได้ แล้วก็หรือไม่ก็ชำนาญเลนใดเลนหนึ่ง แล้วเราก็เลือกเลนเดียวกับเพื่อน ทั้งคู่เลยครับ นี่ครับผมเลือกอ่าเลนมังกรหรือ carry นะครับ support ทั้งสองคนเลย แต่ก็ไม่ได้เก่งมากมายอะไรนะครับ แต่เขาก็มาช่วยครับ เราก็ค่อยสลับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้เพื่อนไปเลือกเลนอื่นนะครับ มีโอกาสพลาดสูงแล้วก็แลกตัวได้ยากครับ อย่างเนี้ยให้เพื่อนไปเลือกเลนกลางกับเลือก carry เนี่ยแย่เลยนะครับ ควรจะตั้งให้เหมือนกันคือเลนเดียวกันทั้งสองคนแล้วค่อยเปลี่ยน นี่คือทางแก้ไขที่ผมใช้กรณีที่เรามีเพื่อนก็ไปสองคน ลองดูนะครับ แล้วก็จะลดอาการหัวร้อน ลดการดาวตกได้เยอะเลย นี่คือสิ่งที่แนะนำครับ ส่วนพวกหลักทั้งหมดที่คุยกันนะครับ อันนี้ขอเลยนะครับ ใครที่คุยพวกนี้ไม่ต้องคุยนะครับ เขารู้กันหมดแล้วครับ เขาดูการแข่งขันกันเป็นแสนๆคนก็ท่องได้หมดแล้วครับ ตัว meta ตัวโกงตัวแก้ เปิดฟาร์มก่อน อันนี้คือความรู้พื้นฐานนะครับ มีคนสอนเต็มไปหมดเลยนะครับ ไปหาดูได้ใน ROV แต่พอของจริงที่เราเจอครับ มันไม่ใช่อย่างนั้น จึงต้องหาทางแก้ โอเคครับ นี่คือทางแก้วิธีแรก ต่อมาถ้าเกิดเจอ map ที่เราต้องเลือกเอง หมายความว่าเราไม่ได้ตั้งค่าให้นะครับ เพราะว่าบางช่วงเขาก็ให้เราเลือกเอง คือเลือกเลนได้เองเลย ผมก็เข้ามานะครับ ตรงเนี้ยเรายังเลือกเลนไม่ได้ใช่ไหมครับ กรณีนี้เราก็เข้าไปก่อน แล้วไปเลือกเลนที่เราต้องการให้ตรงกันนะครับ ผมต้องการเลน carry กับเลน support ให้พยายามยืนหยัดในสองเลนนั้นนะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสแลกตัวกันได้ แค่นี้เองครับ ไปถึงก็เข้าเกมเรารีบไปกดในเลนที่เราต้องการทั้งสองเลนครับ ก็คือเลน carry กับเลน support เห็นไหมครับ แล้วก็ยืนยันตรงนี้ไว้ทั้งสองคน เพื่อให้เพื่อนรู้ว่าเรามาด้วยกันนะ หรือเราขอเล่นสองเลนนี้นะ มันจะได้เกิดปัญหาหัวร้อนน้อยลงนะครับเขาเรียกว่ายืนยันตรงนี้ไว้ครับ นี่ครับเราก็เหมือนเดิมครับ แต่วิธีการนี้เขาเรียกว่าการเลือกตำแหน่งเลนด้วยตัวเราเอง ก็ยังคงเลือกเลน carry แล้วก็ support เผื่อไว้สลับกัน เพราะว่ามาด้วยกัน ถ้าใครมีเพื่อนที่เล่นด้วยก็พยายามใช้วิธีการนี้นะครับ อย่างน้อยแพ้เราก็ยังไม่ผิดกติกาเยอะ คือพูดง่ายๆว่าเรารู้ตำแหน่งว่าเราเลือกอะไรเข้ามา ผลก็คือว่าเพื่อนเราก็เลือกมา นี่อยากให้ดูนะครับว่า ผมจะตรวจตลอดเวลาว่าคนที่แต่ละเลนเนี่ยนะครับ มีตัวตรงไหมประสบการณ์เชี่ยวชาญตรงไหม เผื่อไว้ว่ามันผิดพลาดนะครับ แต่กรณีนี้ถือว่าตรงแล้วก็ถ้าต้องการจะเปลี่ยนเห็นไหมครับมันง่ายมากครับ กดที่เครื่องหมายเปลี่ยนหรือสลับตำแหน่งได้เลย ตรงนี้เราก็สามารถที่จะขอเปลี่ยนตำแหน่งกับเพื่อนได้ ยิ่งถ้ามาด้วยกันนะครับ มันก็ง่าย สังคมมันก็สนุก เกมมันก็มีความสุข เพราะว่าเราไปด้วยกัน อย่างน้อยเราก็แบกเพื่อนหรือเพื่อนแบกเรา แล้วเรารู้และเข้าใจกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นี่ครับ วิธีการเล่นอย่างนี้ อย่างน้อยมีเพื่อนก็ไปสองหรือสามคนเป็นอย่างต่ำ ทำให้การเก็บดาวมันง่ายขึ้น ถ้าเข้าคนเดียวก็เปอร์เซ็นต์ตกดาวตกรัวๆนะครับ ผมย้ำนะครับว่าไม่โทษคนเก็บเม็ดเลย คนเก็บเม็ดส่วนใหญ่จะเล่นตัวอะไรเขาตั้งใจครับ เพราะว่าเขาแพ้คะแนนค่าพลังก็ตกนะฮะ ก็จะเล่นดีๆ นี่ครับ ผมก็สามารถที่จะแลกตัวกับเพื่อนได้ แต่อันนี้แค่โชว์ให้ดูนะครับว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนตัวกันได้ เป็นยังไงบ้างครับ ลองดูนะครับ ทั้งสองวิธีการ ทั้งการเข้าเกมโดยระบบเลือกให้ แล้วก็มากับเพื่อน แล้วก็เลือกแมปเอง แล้วก็สุดท้ายครับ เราก็ได้ตำแหน่งที่ลงตัวครบ ห้า ตำแหน่งในเกมที่เราสามารถที่จะลุ้นได้ อยู่ที่ว่าเจอคู่แข่งเก่งไม่เก่ง ความหัวร้อนดาวตกก็น้อยลง คงได้ไอเดียและก็แนวทางนะครับ ใครที่ต้องการที่จะเล่นกับลุงก็อย่าลืมนะครับ เข้ากลุ่มได้ครับ มี อี พี หนึ่ง ย้อนดูได้นะครับ มีความละเอียดในส่วนหนึ่งด้วย ก็ตาม ไอ ดี นี้เลย แล้วก็กลุ่มนี้นะครับ ขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์มากๆครับ